สวัสดีปีใหม่สัปดาห์เริ่มต้นทำงานนะคะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ สี่ถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สัปดาห์นี้ภาพรวมของชาวกรกฎนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของอดีตเข้ามากวนใจนะคะ ความผิดพลาดเดิมๆนะคะ เข้ามาย้ำเตือนทำให้ชาวกรกฎบางคนอาจจะนึกถึงเรื่องของปีที่แล้วนะคะ เรื่องของสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือว่าเครียดได้อ่อนไหวได้นะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ชาวกรกฎควรจะมองหาสิ่งดีๆนะคะ หนทางข้างหน้ามองหาอนาคตนะคะ พยายามวางแผนอนาคตใหม่นะคะ เอ่อ เรื่องที่จบไปแล้วนะคะ ก็ให้เป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็นำมาเป็นพลังให้กับชาวกรกฎนะคะ ใครที่ตกงานมองหางานนะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่ต้องอดทน แล้วก็พยายามสมัครงานหลายๆที่นะคะ มองหาช่องทางให้โอกาสตัวเองหลายๆที่นะคะ หลายๆอย่าง อาจจะมีคนรอบข้างแนะนำนะคะ มีเพื่อนฝูงหรือว่าพบเจอบรรยากาศใหม่ๆก็ได้นะคะ ในอนาคตซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ชาวกรกฎต้องให้พลังให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าจะส่งผลเรื่องของสุขภาพอาจจะทำให้ดูเศร้าหมองหรือว่าดูท้อแท้ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ลุยให้ฮึกเหิมให้สู้นะคะ ต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะคะ เรื่องของการงานบางคนก็อาจจะหดหู่หรือว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆกับงานเดิมๆนะคะ ท่านที่ทำงานประจำอาจจะต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ๆเพิ่มนะคะ อาจจะมีการพักหยุดหรือว่าท่องเที่ยวบ้างนะคะ หรือว่าค้นคว้าเพิ่มเติม อ่านหนังสือเพิ่มเติมนะคะ ใครที่ค้าขายก็อาจจะมองหาสินค้าใหม่ๆ หรือวิธีการใหม่ๆนะคะ เข้ามาปรับปรุง เท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพื่อให้เรามีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ มีความสุขกับงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ เรื่องของการเงินก็บางคนอาจจะมีโชคนะคะ มีรายรับพิเศษเข้ามา อาจจะได้รายรับจากเรื่องที่ลืมไปแล้ว หรือว่าโชคลาภฟุกๆเข้ามาได้นะคะ ความรักคนโสดถ้าเกิดเพิ่งเลิกเพิ่งจบไปนะคะ ก็ยังไม่เหมาะกับการมองหารักใหม่นะคะ หรือหากมีเข้ามาแล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องห่างไกลนะคะ หรือว่าเรื่องห่างกันเพราะเรื่องงานห่างกันมีเหตุให้พิสูจน์ใจกันอยู่นะคะ เป็นช่วงที่รักจะต้องพิสูจน์ใจนะคะ ยังไม่หวือหวา ในการที่ได้พบกันนะคะ ในสัปดาห์นี้อาจจะต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเปิดใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้นค่ะ สำหรับชาวกรกฎ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ